เก่งมาก
มันทำอะไรอยู่
อ่ะพร้อมแล้วนั่งนี่มาตรงนี้ รออมนะนี่มาบาลีพร้อมไหม
พร้อมครับ
นี่อะไรข้าวโพด เราเอาเก้าอี้มานั่งดีกว่าบาลีอ่ะเดี๋ยวผมหยิบเก้าอี้ให้บาลีนะเก้าอี้ตกปี๊ด
ได้ครับ พี่ นั่งบนนี้ โอเค แม่พร้อมเปล่า
พร้อมจ้าบาลีพร้อมไหมจ้า
อันนี้ อันนี้อะไร
ไม้ขีดไฟตาพญานาค
อ๋อนี่มันก่อนนี่มันก่อนมันก่อน บดคอนค่ะ
ป๊อปคอร์น
Popcorn ค่ะ
โอ้นี่ไงช่วยไว้อย่างนี้
อันนี้มันอันนี้อะไร
ไม้ขีดไฟตาพญานาค
อ๋อมันก่อน
มังกร
มันก่อน
เอาก็แม่บอกพญานาค
มันก่อน
มัง โอเคโอเคมังกรจ้ะ
อันนี้อะไร
ไม้ขีดไฟตามังกร
อ๋อที่ใจมันก่อน งานเรามันเก็บมันเยี่ยมมันกัดเจ้าไม่ได้นะ มันกัดเจ้าไม่ต้องจับอ่ะ
อุ้ย
อะไร
กัด
เยี่ยม
แล้วนะ
บอกท่านผู้ชมด้วยสิคะ
อมอันนี้
โอ้อย่าไปจับอย่าไปจับนี่แอลกอฮอล์ครับติดไฟได้นะ อันตรายด้วยเดี๋ยวอมจะจุดนะแล้วบาลีก็จับนี่นะแล้วก็ทำงี้
อันนี้ต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแลโอเคถือไม่ขีด
ครับ
ถือไม่ขีดนะระวังนะมีไฟนะอันตรายนะเนี่ย ทำงี้
ให้พ่อทำให้เดี๋ยวเรารอดูก่อนโอ้
โอ้มาแล้ว เห็นไหม
โห
เห็นไฟหรือยัง
โอ้
โอ้อันตรายนะจับไม่ได้นะเอาทิ้งไว้นี่เอานี่ไว้นี่ป๊อปคอร์นเดี๋ยว
ลูกพิงไว้พิงไว้ใช่เป็น โอเค
Popcorn มารอป๊อปคอร์น
มันคือทำกับข้าวเลยนี่นาโอ้โห
โอ้ดับ
บาลีแม่จับไม่ถนัดโอเคแป๊บนึงครับบาลีช่วยแม่จับหน่อยอุ้ยมันร้อนนี่นา
ร้อนสิ
ขอบคุณครับ
มาเดี๋ยวลองถือให้มา
ได้แล้วค่ะไม่ร้อนแล้วค่ะ โอ้อันนี้ต้องมีผู้ใหญ่อะ
ใช่เลยบาลีโอ้โห มาใกล้ๆโอม แม่ทำ Popcorn ให้เรากินแล้ว แม่ไม่ไหวแม่ก็วางไปเลย
จ้ะ
ผัดกันผัดกัน
อ่ะพ่อมั่ง
แล้ว
เมียไปแล้วนะ
วางมาก่อนวางก่อน
หนึ่งสอง
ให้พ่อมั่ง
หนึ่งสอง
เดี๋ยวจะมาแล้วรอก่อนรอก่อน
แล้วรอก่อนนะ Popcorn อยู่ตรงไหนอ่ะ ดีจังเลยอ่ะ อุ้ย
อุ้ยใครตด
ลูกตดเหรอ
ก็เปิดก่อน แล้วนะ มันออก มันจะบอก
มีกลิ่นยัง
ออกมันบุ้งออกมา
ได้แล้ว
มันนอนเลยเอามันกินอร่อยมาก มันอร่อยเว้ย
วัดซาว
วัดคอนเดา
จับนะจับนะโอ้เข้าไปใกล้เกินไปแล้วนั่งอยู่นี่นั่งต้องนั่งนะนั่งไว้
โอ้ใกล้เกินไป ลูกร้อน อุ้ยมาแล้วโบ๊ะโบ๊ะแล้วบาลีหน้ามาแล้วปุ๊
มาแล้วโอ้นั่งไว้นั่งไว้นั่งไว้
อุ้ย
โอ๊ย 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 ยังไม่รู้ว่า อุ้ย ยังแบ๊กแบ๊ก โอ๊ย
ไม่น่าขึ้น จินตนาการ บะหมี่ด้วยนะพ่อนะ โอ้ว้าว
มันพอมีอยู่ตรงนี้
โอ้
โอ๊ย มันตก
ก็ตกใจอยู่ครับ
เอาตับ
โอ้ไฟดับไฟดับ ไหนไหน ห้ามติดนะ ต้องให้มีอากาศด้วย โอ้มาแล้วไหม้ไหมเนี่ยบาลีดูควันดิโอ้ไปไหนแล้วหนีแล้ว
ที่ไหน ลูกไปไหน
นั่น
อุ้ย
เฮ้ย
ลูกเป็นอะไรอะครับไอ้ตุ่มมือ
กลัวเหรอ
เป็นไรแล้วแม่ก็อยู่กับแม่กับพ่อนี่ไง เจ็บเลย <laughs> นั่งไปสิเจ็บเลย
มันได้ไหม
ไม่ลูกว่าอยู่กึ๊บ
ได้แล้วมั้งแค่นี้หรือเปล่า
ถ้ามันปุ๊บปุ๊บหายปุ๊บปุ๊บแล้วก็
อาจจะได้แค่นี้นะ
ใช่คงครบเม็ดแล้วครับแล้วครับ
โอ้ยจับ
โอ้ดับเลย
อย่าดิพ่อขยับดิ
แค่นี้
เขย่าเขย่าพ่อเขย่าเขย่า
ขยับดี
มาแล้ว
ดึงได้ไหมเนี่ย
ได้ดิไม่มีโป๊ะโป๊ะแล้วเนี่ย perfect
โอ้มาแล้วบาลี
มาแล้ว มาแล้ว
ว้าว
Popcorn สดๆเลยร้อนนะเดี๋ยวไปให้พี่ริวดูเอา
เย้
โอเคเดี๋ยวไปให้พี่ริวดู
น้องดมเป่า
perfect
ดูเลย ขอกินได้นะ
อืม ไปไปข้างล่าง
เอาไป